ทำไมมันต้องลดเพื่อให้สายมันหย่อน
ผมรู้สึกว่าพอสายมันหย่อนแล้ว character เสียงที่ดีดอะเบสมันเสียงเพราะกว่าความหย่อนของสายมากกว่าแล้วเราก็สามารถที่แบบ
อ๋อ blend มันได้ blend มันได้ง่ายขึ้นนิดนึงอ่าโอเค
อย่างเงี้ยแบบ ซึ่งมันทำให้ได้แบบรสชาติเวลาที่เราขยี้แบบ ผมว่ามีผลกับเสียงเลยอะหลายๆคนก็ถามว่าพี่กันใช้เอฟเฟกต์อะไรทำไมถึงแบบเสียงแบบประหลาดก็คือจริงๆแล้วผมอะตอนนี้แล้วก็ต่อ wireless แล้วก็เข้ามิกเซอร์เลย
ก็คือไม่ใช้เอฟเฟกต์อะไรเลย
ผมไม่มีเอฟเฟกต์เลยแต่ว่าน้องๆก็เริ่มแบบว่าพยายามจะเพิ่ม tuner อะไรเงี้ยก็มีบ้างที่เป็น
เพิ่มเถอะ tuner tuner ไม่ต้องใช้
เพราะว่า
ไอ้ห่า
ตอนแรก
ขอโทษขอโทษคือที่แฟนๆดูอยู่นะครับฟังอยู่พี่
tuner
พี่พี่กันก็ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเลยอย่างตรงนี้เนาะนอกจาก tuner อย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เสีย tuner อย่างเดียว
เคล็ดเคล็ดลับคือการจูนสายใช่ไหม
ใช่
แต่ tuner ต้องเพิ่มนะลูกนะ
tuner ต้อง
อย่างน้อยไว้มิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรก ตอนแรกผมผมไม่มีจริงๆนะแล้วก็ใช้ tuner หนีบแต่ว่าพอไปเจอ
อ่า
โอ้ไม่ได้
เวทีที่มันสั่นๆอ่ะมันเออนั่นแหละครับก็
ไม่ได้
ครับนี่เทคเขาบอกเอาตู้เบสเอาเอาเก็บไว้บ้านไหม
เป็น ตู้ตู้เบสอ่ะมันไม่ได้มีผลกับข้างหน้าไงมัน
เอ๊ะ
มันเอาไว้แค่ให้เรารู้สึกว่าเราเล่นเบสอยู่เฉยๆในทางทฤษฎีมันไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอกเลยนะแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกเล่นสนุกขึ้น
อ่า
เหมือนมันมีอะไรมา
กระแทกหลัง
กระแทกร่างกายแล้วอะหมายถึงว่ามีย่านเบส
บางทีก็ ตู้เบสอยู่นี่แต่เดินไปเล่นนู่นก็ก็คิดไปเองว่าดี
คือเขาจะบอกว่าเขาต้องการอะไรสั่นๆเดี๋ยวผมซื้อให้อันนึง
ขายแล้ว
พี่ขายแล้วพี่ขายทุกอย่างเลย